ทุกคนนี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจนกแนะนำเอ้าพรไม่ได้เจอกันนานเลยอุ๊ยเดี๋ยวต้องคุยกันต้องคุยกัน
น ก
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอเจนกลงไลฟ์ก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆนะจ๊ะ โอ้โห ตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาไลฟ์สดไม่มีสะดุดออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก เป็นไงบ้างพรทำไมหน้าดูเครียดๆ
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันมันโง่เอง
ตายแล้วมานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ยลูกเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้ น้องคะมาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นาดาอย่าดื้อลูก
ป้าหนูเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้โอ้ยตัวเองมาดูลูกหน่อยค่ะ น้องดื้อมากเลย
นาดา
ว้ายแต่แล้วนก โทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะเครื่องนี้แข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝุ่น
ยีป้าพวกเนี้ยแหกปากอะไรกันนักหนากับแค่เด็กคนเดียว
อ่ะโอ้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 
คุณพระ นก โทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไง เครื่องเนี้ยแข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอมีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิ ดูแต่งตัวเขาสิกล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะ แต่งตัวโบราณเต่าลานตี ดูจากสภาพ ไม่แปลกใจล่ะที่โดนหลอก
พรเธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ยายนั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเธอดูนี่ ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy A06 5G เครื่องเนี้ยนอกจากจะเร็วแรงแล้ว ยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพ แค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพร เครื่องนี้ราคาไม่ถึง 5,000 คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
ระวังหน่อยดิยายบ้า
ปล่อยฉันนะแต่อังฉันเหรอ นายเป็นใครมาด่าฉันว่าบ้า
คนอุตส่าห์ช่วยยังจะว่ากันอีก เอาไป ถ้าตกแตกจะมีปัญญาจ่ายไหมยายเด็กกระโปโลเอ้ย
อีตาบ้า
สันเบียดจะฟังเธอพูดแล้วยายเบอะไปดีกว่า
ฝากไว้ก่อนนะ ชาตินี้อย่าให้ได้เจอกันอีกเลย
บาร์บี้ ลูกสาวที่น่ารักของพ่อ หนูต้องช่วยพ่อนะ ถ้าลูกไม่แต่งงานกับคนนี้ พ่อไม่มีเงินไปใช้หนี้ไอ้พวกนั้น พวกมันมาฆ่าพ่อแน่ๆ
ในเมื่อไม่มีใครช่วยพ่อได้ หนูจะช่วยพ่อเอง แม้จะต้องแลกกับอิสรภาพของหนูทั้งชีวิตก็ตาม หนูรักพ่อนะคะ
เอาลูกมาแล้วเหรอ วันนี้หนูสวยมาก ผิวโกฉ่ำเลย พ่อขอบคุณจริงๆนะที่ลูกมา
ค่ะพ่อ
นั่นไงลูก คู่หมั้นของหนู เคน
พ่ ถ้าคนนี้หนูไม่เอานะไม่เอานะพ่อหนู
บาร์บี้ลูกใจเย็นๆสิทำไมลูกรีบตัดสินคนจากภายนอกอย่างนี้ล่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะยายบ้า สันเพิ่งเซ็นเช็คให้พ่อเธอ10 ล้านเธอต้องเป็นของสัน
นี่นายแกล้งฉันใช่ไหมแค่เพราะฉันด่านายวันนั้นแค่นั้นเองเหรอ
ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วสันแอบมองเธอมาตลอดยายขี้มูก
นายว่าไงนะ
สันเปลี่ยนไปเยอะเลยสิเธอจำไม่ได้ ตอนเด็กๆบ้านฉันไฮโซมากพ่อกับแม่เลยไม่มีเวลาให้ในทุกๆวันกว่าพวกท่านจะมารับฉันกลับบ้านคนก็กลับไปบทโรงเรียนแล้วฉันนั่งร้องไห้คนเดียวบ่อยมากๆแต่ในความโชคร้ายก็มียายขี้โมกคนหนึ่งวิ่งมาปลอบฉันทุกครั้งทั้งๆที่ตัวเองก็เสียใจไม่ต่างกันตั้งแต่วันนั้นฉันก็คิดกับเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันตกหลุมรักเธอแล้วเธอก็ลาออกจากโรงเรียนฉันพลิกแผ่นดินหาเธอ เป็นสิบสิบปีไม่อยากจะเชื่อในที่สุดฉันก็เจอเธอเป็นไงจำฉันได้ยัง
นายนั่นเองมิทีน
ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเคน
เอ้าทำไมล่ะ
เพราะบาร์บี้ต้องคู่กับเคนไงล่ะขอโทษนะตอนเด็กๆที่เรียกเธอว่ายายขี้มุกโตมาเธอสวยมากสมชื่อเล่นว่าบาร์บี้จริงๆ
นายเองก็เปลี่ยนไปมากนะเป็นเพราะเปลี่ยนชื่อด้วยมั้งหน้าเลยเปลี่ยนไปด้วย
ฉันเห็นเธออยากได้สิ่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานของมันหายากมากเหลือแค่อยู่อันนาสอบฉันใช้เงินแก้ปัญหาเหมามาให้เธอ
โห cushion ตัวใหม่ล่าสุดของ Skintific สี Hot Pink ขอบคุณนะเคน
ได้ยินแบบนี้พ่อก็ดีใจ สรุปหนูสองคนแต่งงานกันนะลูก
โอ้ขอโทษครับ
โอ้ ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอะนิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอ่ะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรอ อ๋อ พี่มิทีน
ชื่อพี่มิทีนเหรอหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปอีดี
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับ
หนูขอแชทพี่มิทีนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอยู่กับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอกแต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
ก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอ่ะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทีนคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี่ค่ะ
ขอบคุณครับเอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอาก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทีนเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหลอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะ ก็แค่ชมว่าน่ารัก ไม่ได้บอกว่าชอบปะ
นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย
เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทินมาขอฉันเป็นแฟน
รัก จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะ พี่มิทิน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทิน มีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับ นี่มะเหมียวแฟนพี่เอง
ไม่จริง ไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่มาทำกับฉันแบบนี้อ่ะนิว
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอ พี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี มาเดี๋ยวแม่เปิดให้ อ้ามว้ายหกแล้วหมดเลยอะเธอ โอ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนไปถึงแม่พาไปล้างเสื้อก่อน ล้างเสื้อก่อน ล้างเสื้อก่อน ไปลูกไป ไปไป
อาคังเดี๋ยวแม่ขอดูเสื้อผ้าร้านนี้แป๊บนึงนะคะ
ครับแม่
อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนลูก อาเธอร์เอ้ยอย่าดื้อนะลูก เดี๋ยวแม่จัดเสื้อก่อนนะ อย่าดื้อนะอาเธอร์ รอแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่เลือกเสื้อผ้าแป๊บนึงอาคังนั่งรอตรงนี้นะ
ครับ สกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลต แม่ครับผมอยากกินอันนี้พาไปซื้อหน่อยครับ
อะไรน่ะ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อแล้วไปหยิบของใครมาเนี่ยไปไว้ที่เดิมไป
ครับ
เฮ้ยทำอะไรน่ะนั่นมันของลูกฉันนะ
ผมแค่หยิบขึ้นมาดูเฉยๆครับคุณน้า
แล้วทำไมมันถึงหมด แอบกินของลูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้แอบกินนะครับ
อาคังเป็นอะไรลูก
ก็ลูกคุณน่ะแอบมากินสกอตคิดของลูกฉันจนหมดขวดเลย
ลูกฉันไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นนะ อย่ามาคิดตัวแค่นี้เองฉันไปหาซื้อให้ลูกฉันกินก็ได้ที่เซเว่นมีเยอะแยะ
ลูกฉันยังกินไม่หมด และฉันก็เห็นเต็มสองตาว่าลูกเธอหยิบไป
งี่เง่าฉันจะไม่มาซื้อของร้านนี้อีก ไปคังกลับบ้านลูก
เด็กนี่กินของลูกฉันจนหมด เธอครับ เอ้าทำไมปากเปื้อนอีกแล้วลูก แม่เพิ่งไปล้างให้นี่ แล้วเปื้อนได้ยังไง ตายแล้ว ไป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 ล้างใหม่ไปล้างใหม่
เราเลิกกันเถอะค่ะคุณไมเคิลต่อไปคุณไม่ต้องโทรมาหาฉันอีกแล้วนะคะ
หูยพอลล่าทำไมเธอไม่แต่งงานสักทีผู้ชายมาจีบก็เยอะแยะ
ก็ไม่มีใครถูกใจป๊าป๊ากับมาม้าฉันเลยสิ
หูย
ก็ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวน่ะป๊าป๊ากับมาม้าก็เลยห่วงฉันมาก
รู้สึกได้กลิ่นหอมมาจากทางนั้น คนอะไรทั้งสวยทั้งหอม นี่มันนางฟ้าชัดๆสวัสดีครับคนสวย ผมชื่อมิทินนะครับ
พอลล่าค่ะ
มีแฟนหรือยังครับจีบได้ไหมครับ
โสดค่ะ แต่พี่อายุเยอะแล้วนะ
ผมไม่ติดครับ
ยายนิวฉันว่ายายพันล่าเล่นของแน่เลย
จริง หนุ่มๆมาจีบหัวกระไดไม่เคยแห้งเลย
แบบนี้เราต้องสืบ
พี่พอลล่า ไปเดินเล่นตรงนู้นกันไหม
ได้ค่ะ
ยายนิว
ไหนดูซิยายแบม
มีของดีหรือเปล่า
นี่ไง
น้ำมันพาย
ยายพอลล่าเล่นของจริง ๆ ด้วย
พี่พลล่าสีน้ำหอมตัวนี้เหรอครับ ไม่น่าล่ะ ตัวหอมมากเลย
น้ำหอมแจนยูอ่ะพี่ชัยไปจำเลยจ้ะหอมติดทน 6-8 ชั่วโมงเลยนะ
กินอะไรครับ หอมเหม็นแป้งเด็กเลย
กลิ่นดีมคาวไงคะ
สะอาด นุ่มนวล น่าทนุถนอม
คุณมิทีนคะ คุณมิทีนคะ คุณมิทีน
โทษทีครับกลิ่นหอมจนผมเพ้อเลย <laughs>
ชิเมโจได้
พี่พลาครับ
เมียนหอมจังเลย
พี่พลา หอม
โอ๊ยอย่าเพิ่งหอม พาพี่ไปนั่งก่อนพี่จะเป็นลม โอ๊ยโอ๊ยขอยาดมหน่อย ยาดมพี่อยู่ในกระเป๋า
ไม่มีครับพี่บอลล่า
อยู่ในนั้นแหละขวดยาวๆ
ขวดยาวๆ
ไม่มีครับไม่มี
น้ำสีเขียวๆ
น้ำสีเขียวๆ
ฝาสีดำ
ฝาสีดำ อย่าบอกนะ
อย่าบอก
นี่คือ ยามอง
เออใช่ เอาไปถือไว้ทำไมเอามา ฉันจะเป็นลมแล้ว
นี่ไม่ใช่น้ำมันพายหรอ
จะบ้าเหรอน้ำมันพายอะไรของเธอ
แล้วทำไมพอลล่าถึงเสน่ห์แรงขนาดนี้ ผู้ชายลุมตอม ตัวก็หอมหอม
ที่ตัวหอมก็เพราะว่าฉันใช้น้ำหอมแจนยูอะน้ำหอมแบรนด์ไทยคุณภาพระดับพรีเมียม
โห ไอเราก็คิดว่าเล่นของ
นิวผมไปทำงานก่อนนะ
ปั่นจักรยานไปนะ มอไซค์มันเปลืองน้ำมัน อันไหนช่วยกันประหยัดได้ก็ประหยัด
ครับครับแต่ขอเงินไปทำงานหน่อยดิ
ไม่ได้
เอาไว้ซื้อน้ำหวานก็ยังดี
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
ครับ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  เฮ้ยเมียหรือแม่เลยเนี่ย
เอาผ้าห่มไปซักดีกว่า มิทีนแอบซื้อโทรศัพท์ไม่บอกเราเหรอ ทำตกขนาดนี้ หน้าจอไม่แตก แถมไม่มีรอยขีดข่วนเลย แสดงว่าต้องซื้อมาแพงแน่ๆ
เฮ้ย ลืมโทรศัพท์ทำยังไงดีตายแล้ว
มิทีนนะมิทีน เงินก็ไม่มีบอกให้ช่วยกันประหยัดยังจะแอบไปซื้อโทรศัพท์อีก ตายแล้วพังไหมเนี่ย เฮ้ย ขนาดโดนน้ำยังเล่นได้เหมือนเดิมเลย ตกก็ไม่แตก โดนน้ำก็ไม่เป็นไร แบบนี้เครื่องเป็นหมื่นแน่ๆเลย ฉันหล่อเลิกงานไม่ไหวแล้ว เจอฉันแน่มิทีน มิทีน
เฮ้ยมิทินเสียงแม่แค่นี้แกไปสร้างเรื่องอะไรไว้อีกแล้ววะ
มิทีน นี่อะไร
โทรศัพท์ใหม่ไงครับ
เธอแอบซื้อโดยไม่บอกฉันเหรอ
ถ้าบอกก็ไม่ให้ซื้อดิ เธอยังงุกอยู่
ว่าไงนะ
ฟังก่อนฟังก่อนโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่แพงเลยนะ ผมซื้อมาไม่ถึง 3,000 จริงนะ
โกหกฉันลองเล่นดูแล้วเครื่องสวยสเปคครบขนาดนี้มันจะไม่ถึง 3,000 ได้ยังไง
เฮ้ยเพื่อน เราจิกเงินเมียได้มา 3,000 มีโทรศัพท์ที่คุณภาพดี สเปคครบ ราคา